เอา
ก็ขอให้ไปเติบโตเส้นทางที่ตัวเองแบบรักอีกอันหนึ่งอีก
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้
เนาะ
ปันปันอยู่กี่ปีนี่
เกือบ5 ปีค่ะ
5 ปีนะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ มื้ออื่นกับวันที่1แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋งหลายๆคนก็เริ่มมองย้อนหลังไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องว่าเมื่อ 14-15 มื้อที่ผ่านมานี่อีหลาอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับตัวเลขตัวใดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนหลายก็จะเลขไปที่แบงค์ร้อยเนาะค่ะพี่น้องแบงค์ร้อยแบงค์แรกก็คือที่พ่อการใช้ขอจากอีหลาช่วงที่เอามาไล่100,000คะแนนไปให้อีหลาช่วงที่อีหลาไปศูนย์พักพิงเนาะค่ะ พ่อการใช้ก็ได้ขอลูกสาวขึ้น100คะแนนค่ะพี่น้อง ส่วนหลายตัวเลขที่เกี่ยวกับแบงค์ร้อยที่อีหลาให้ก็พอการใช้เนี่ยเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนหลายจะบ่ค่อยพลาดค่ะ ถ้าบ่ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้องก็เที่ยวในประเทศไทยเนี่ยละค่ะหลายๆคนอาจจะลืมแบงค์ร้อยแบงค์นี้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะสำหรับผู้ที่ลืมไปแล้วค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคโชคมันมานะครับ เลขลูกสาวหายแล้วนะครับ พี่น้องครับ เอาเบิงเอาเองเด้อ
เป็นแบงค์ร้อยแบงค์แรกเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวันที่1มื้ออื่นเนาะค่ะที่พ่อการใช้ขอจากอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนแบงค์ที่2เนาะค่ะแบงค์ที่2ก็คืออีหลาไปล้วงไหค่ะพี่น้องพ่อๆแม่ๆ FC ก็ซูมกันขนาดเลยค่ะพี่น้องแต่ละคนนี่ก็เห็นตัวเลขไปต่างๆกันเนาะค่ะเพราะว่ามันเร็วมากค่ะซูมก็ซูมบ่ทันเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือตาดีได้ตาร้ายเสียเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าอีหลาเฮ็ดเร็วมาก ปกติอีหลาจะบ่ค่อยเล่นกับเงินเนาะค่ะพี่น้องค่ะเงินได้มากก็คือผ่านมือแค่ผ่านมืออีหลาก็จะไปยื่นให้ผู้อื่น แต่เที่ยวนี้บ่ฮู้ว่าอีหลาเกิดอีหยังขึ้นเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าอีหลาคิดอีหยังค่ะ เอาเงินแบงค์ร้อยไปเล่นล้วงไหค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ได้จากพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่าอีหลาล้วงขึ้นมานี่ได้เลขใดเบิ่งดีๆเด้อค่ะ
คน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  นี่ <laughs> โอ้ไหอิหยังเนาะคือได้เงินคือมีเงิน
ไหทองคำ
เร็วมากเลยเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งบ่ทันเลยค่ะมีผู้ใดเบิ่งทันแน่คะแต่ว่าป้าแขกเบิ่งเลขท้ายนี่เป็น650ค่ะพี่น้องค่ะบ่ฮู้ว่าผู้ใดเบิ่งเป็นตัวใดแน่เนาะค่ะ อันนี้ก็คือตาดีได้เนาะค่ะพี่น้องตาร้ายเสียค่ะเบิ่งไผเบิ่งมันเนาะค่ะค่ะ อันนี้ก็คือ2ตัวเลขสำหรับแบงค์ร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะอีหลาถ้าอีหลาเล่นเกี่ยวกับแบงค์ร้อยนี่ค่ะถ้าเล่นก็พอการใช้นี่ส่วนหลายจะบ่ค่อยพลาดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีโชคมีหมานกับลูกสาวเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องในส่วนของการสร้างที่สำหรับต้อนรับเนาะค่ะพี่น้องสำหรับอาจจะว่าเป็นออฟฟิศก็ได้ค่ะออฟฟิศที่บ้านอีหลาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะใช้ในการต้อนรับพ่อๆแม่ๆ FC นำนะคะพี่น้องใช้สำหรับการจำหน่ายสินค้าของรัตนาพรแบรนด์นำเนาะค่ะค่ะตอนนี้ก็ได้เริ่มลงมือแล้วเนาะค่ะโดยศรีสะเกษสร้างบ้านคือเก่าค่ะพี่น้องตอนนี้ก็มีความก้าวหน้าขึ้นมาแล้วเนาะค่ะจากนายชาแนลเนาะค่ะพี่น้องค่ะป้าแขกหยิบยืมจากเพิ่นมาเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าตอนนี้เริ่มลงมือไปฮอดไสแล้วค่ะ
เบิ่งหน้างาน นะครับหว่าง2-3มื้อที่แล้ว ของนะครับถุงยังชีพนะครับผู้อพยพหลายแรงพี่น้องนะครับ เต็มโรงรถเลยนี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งหน้างานพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ อันนี้กำลังนะครับทีมสร้างกำลัง นะครับดัดเหล็กพี่น้องนะครับเซ็ตโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเสานะครับ อันนี้ก็เขามามื้อแรกพี่น้องนี่ครับเขามาเฮ็ดงานนี่ครับเขาเบิ่งพี่จำปีเฮานี่ นี่
ยังจำหน้าเก่าได้ไหมคะ
นี่แต่ว่าพบพ้อกันคือเก่า
คนเก่าเหมือนเดิม
เด้อนี่เดี๋ยวเขามา
คนเก่าๆหน้าเก่าๆ
<laughs> แต่เขามาเฮ็ดงานคือเก่าอะพี่น้อง
คนเก่าๆหน้าคือเก่าหน้าดำก็เก่า
ตรงนี้ก็น่าจะเอิ้นว่าออฟฟิศได้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า
บ่รู้ว่ามื้อใดสิขาว
ต้อนรับพ่อๆแม่ๆ FC ก็อยู่นี่เฮ็ดเอกสารก็น่าจะอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะจำหน่ายสินค้าของรัตนาพรแบรนด์ทั้งเบิดก็อยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือความก้าวหน้าในสิ่งก่อสร้างที่บ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องต่อไปผู้ใดไปเยี่ยมบ้านอีหลาค่ะก็จะได้มานั่งที่ออฟฟิศตรงนี้แล้วเนาะค่ะสำหรับที่รับแขกของเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะส่วน
นี่ครับ
มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องนางเอกปันปันจริยาค่ะก็ได้ถือกระเช้าเข้าไปหาซอนนุชอยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะค่ะหลังจากที่นางเอกปันปันเนาะค่ะพี่น้องพบกับสอนนุชออกมาแล้วเนาะค่ะไปฟังว่าสอนนุชเว้าอีหยังค่ะพี่น้อง
รอลุ้นอีกแล้ว รอลุ้นอีก
ไปก็ไปเติบโต
เอ้าจะมองไปเอาอีกซอ
ไปเติบโต ไม่ใช่ถ้าลาก็แบบเดี๋ยวค่อยมาหาบอสอีกที
เออไปก็ไปเติบโตเนาะ เอา ไม่ต้องให้ลูกไม่ต้องให้
ไปงานที่เจ้าของรักอีกอันนึงกับไป
เออ เออเอา
ไปอยู่ก็ไปอยู่ที่ที่ตัวเองรักอีกอันนึงอ่ะ
เออ ซอพูดแบบมีเลสไนมากเลยครับพี่น้องว่าถ่ายรูปคู่กันแน่
หนูแหม่มบ้านนา
มาไปยืนกับซอ
โอ้ไปยืนกับเล่าอีกแล้วแล้วเขา
บอกว่าขอให้ไปเติบโตในสิ่งที่ตัวเองรัก เออเอา
ก็ขอให้ไปเติบโตเส้นทางที่ตัวเองแบบรักอีกอันนึงอีก
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ปันปันอยู่กี่ปีนี่
เกือบ5 ปีค่ะ
5 ปีนะ
นางเอกปันปันเพิ่นก็จะไปประกวดนางงามเนาะค่ะตอนนี้เพิ่นก็เป็นตัวแทนของอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่น้องค่ะถ้าชนะเนาะค่ะชนะระดับอำเภอค่ะก็เป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าไปประกวดต่อไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปฟังพ่อการชัยเนาะค่ะพ่อการชัยคุยกับนางเอกปันปันไปฟังว่านางเอกปันปันจะไปประกวดนางงามอีหยังเนาะค่ะ
มิสแกรนด์ค่ะ
มิสแกรนด์
มิสแกรนด์นนทไทย สวัสดีค่ะ
นนไทยโคราชนี่
ค่ะ
มาเราประกวดยังแล้วไปนี่
ยังบ่ได้เริ่มประกวดเลยค่ะ
เพราะแค่ไปอันนั้นเฉยๆเหรอ
อันนี้แค่ไปร่วมทำกิจกรรมก่อนเข้าประกวดเฉยๆค่ะ
แต่ของเรานี่ลงนนไทย
ใช่ค่ะอำเภอโนนไทย
ไม่ไกลเมืองเนาะ
ค่ะ
ใกล้ๆจอหอ
เป็นอำเภอของคุณแม่สุนารีค่ะ
เสกโลโซก็อยู่หัด
ใช่
เออ
ก็ขอให้นางเอกปันปันเดินทางไปถึงทางฝันของเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องแต่ละคนก็เลือกทางเดินของเจ้าของค่ะมีความมักความชอบของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะส่วนหนึ่งก็คือไปหาประสบการณ์กับพี่น้องได้หมู่เนาะค่ะพี่น้องได้หมู่ได้ท่องเที่ยวค่ะค่ะได้มิตรภาพดีๆจากหลายๆคนหลายๆภูมิภาคเนาะค่ะพี่น้องถ้าผ่านได้ไปถึงระดับจังหวัดค่ะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ฝันไว้เนาะค่ะค่ะส่วนในโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะพี่น้องก็คือค่ะแดนเซอร์ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะตอนนี้ก็เข้าไปประจำที่โดมแล้วค่ะพี่น้องนอกจากนั้นก็ยังเริ่มซ้อมกันแล้วเนาะค่ะเพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่จะเปิดวงก่อนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นแดนเซอร์ที่เข้าไปอยู่ในบ้านพักแล้วก็เริ่มซ้อมกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะปีนี้ก็ได้ยินว่ายิ่งใหญ่อลังการเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้เพิ่นก็ยังรับแดนเซอร์อยู่สำหรับผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องที่มีลูกมีหลานที่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นแดนเซอร์หรืออยากจะไปร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้เพิ่นก็ยังรับบ่อั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากไปก็สามารถที่จะไปสมัครนำเพิ่นได้เนาะค่ะค่ะปีนี้ป้าแขกก็จะได้ถาเบิ่งความยิ่งใหญ่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ที่จังหวัดยโสธรค่ะค่ะประมาณมกราหรือกุมภาเนี่ยล่ะค่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะได้มาแสดงอยู่ที่ใกล้ๆบ้านป้าแขกค่ะพี่น้องป้าแขกก็จะได้ไปให้กำลังใจอยู่ค่ะเพราะว่าอยู่บ่ไกลค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ